เตรียมส่งมอบ Yaris Cross นะครับรุ่น Premium นะฮะสีขาวมุกหลังคาดำนะครับลูกค้าจากช่องทางออนไลน์นะฮะคันด้านหลังนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเบื้องต้นกันหน่อยว่าออปชันเป็นยังไงบ้างนะครับไปครับไปดูเลย วันนี้พามาชมนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวเกรดรุ่นของตัว Premium เป็นสีขาวมุกหลังคาดำนะครับราคาค่าตัวจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะฮะเบื้องต้นเดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะครับสำหรับในเรื่องของรูปร่างหน้าตาเนี่ยด้านนอกนะครับจะมีความคล้ายคลึงกันเกือบทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับเกรดรุ่น Premium นี้เป็นตัวรองท็อปนะครับด้านหน้าก็จะมีตัวไฟตัดหมอกมาให้ มีเซ็นเซอร์ให้นะครับแล้วก็มีตัวไฟที่เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะมีคิ้วล้อเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวพามาดูลายแม็กกันหน่อย สำหรับแม็กเนี่ยก็จะเป็นแม็กนะครับที่เป็น two-tone แบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นลายแม็กของตัวเกรดรุ่น Premium นะฮะมีตัวดิสเบรกให้นะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเสริมตัวกาบประตูมาให้แบบนี้เหมือนกันนะครับด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกเช่นกัน นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในออปชันด้วยนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวดูด้านหลังกันอีกนิดนึงนะครับด้านหลังก็จะมีตัวโลโก้ เอช อี วี มาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้พร้อมนะครับมีกล้องมองหลังมาให้สำหรับในส่วนของตัวเกรดรุ่น Premium นี้จะไม่มีกล้องมองรอบคันเหมือนตัวท็อปนะครับ อ่ะไปดูภายในกันหน่อย คันนี้ติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะฮะ ลูกค้าจากต่างจังหวัดนะครับเดินทางมารับรถถึงศูนย์เลยนะฮะ ลูกค้าจากออนไลน์นะครับคันนี้ซื้อสดนะฮะ ด้านในครับสำหรับคันนี้นะฮะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับก็สามารถปรับในเรื่องของ หน้าจอนะครับหน้าปัดเลนไมล์ได้นะครับมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติหรือ Adaptive Cruise Control มีให้โหมดการขับขี่มีให้ นะครับความปลอดภัยนะครับก็จะมีตัวแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนออกนอกเลนมีให้นะครับ ตัวเปิดปิดเสียงเซ็นเซอร์มีให้ อี วี Mode ปรับไฟสูงอัตโนมัติก็มีให้นะครับสำหรับเกรดรุ่นนี้นะครับ อ่ะมาดูหน้าจอกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการทำรีวิวของตัวท็อปไปแล้วนะครับ Premium Luxury นะฮะ อันนี้พามาดูตัวรองท็อปบ้างนะครับเกรดรุ่น Premium ก่อนส่งมอบ นะครับน้ำมันเต็มถังนะครับคันนี้ นี่เป็นหน้าจอนะครับในส่วนของตัวเกรดรุ่น Premium นะครับก็จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายเช่นกันแต่ตัวนี้นะฮะก็จะไม่มีในเรื่องของตัว ช่องชาร์จไฟนะครับที่เป็นแบบ Wireless Charger นะฮะจะไม่มีให้ นะครับมีเบรกมือไฟฟ้าให้เหมือนกันนะครับระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์ทุกอย่างเหมือนกันนะครับกับตัวท็อป ไฟหน้านะครับ กระจก ก็จะไม่มีตัดแสงอัตโนมัตินะครับไม่มีมูนรูฟนะฮะ เบาะหนังจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ รูปแบบแผงประตูก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับสำหรับในเรื่องของออปชันเนี่ยก็ถือว่ามีความต่างกันไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับในเรื่องของตัวออปชันของตัวเกรดของตัว Premium กับตัว Luxury นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ให้ดูเป็นเบื้องต้นกัน นะครับ เดี๋ยวก็เตรียมส่งมอบกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นออปชันที่ถือว่าคุ้มค่าเช่นกันนะครับสำหรับตัว Premium เผื่อว่าท่านใดนะครับที่กำลังสนใจอยู่ก็ฝากติดตามช่องทางต่างๆของผมไว้นะฮะ เดี๋ยวมีรีวิวก่อนส่งมอบนะครับ เดี๋ยวจะทยอยอัปเดตมาให้ชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ